ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของขุดกระแสนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยกันไปกดติดตามช่องใหม่ของเราหน่อยนะครับ เนื่องจากช่อง YouTube ช่องเก่าของเราที่มีผู้ติดตามกว่า หมื่น ท่านเนี่ย ถูกผู้ไม่ประสงค์ดีแฮ็กไปนะครับ ยังไงใครที่เป็น เอฟ ซี ของ เก้าสิบนาที หรือ เอฟ ซี ของขุดกระแสนะครับ ฝากไปกด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยครับ เพื่อนๆเคยคิดกันไหมเลยครับว่าทีมที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเสียสมดุลจากการขาดหายไปของนักเตะแค่เพียงคนเดียวครับ แล้วนักเตะคนนั้นคือเควิน เดอบรอยน์ อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วครับ ในตอนนี้ไม่มีข้อกังขาใดๆครับ ห้า แชมป์ใน หนึ่ง หน้าปฏิทินครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ เอฟ เอ คัพ รวมไปถึง สอง ถ้วยล่าสุดอย่างยูโรเปียนคัพและฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับซิตี้ในปีนี้กวาดมาทุกแชมป์เท่าที่พวกเขาจะคว้าได้แล้วครับ แต่ถ้าครับกางสถิติออกมาดูกันแล้วซิตี้เมื่อฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วครับมาตรฐานทีมของพวกเขา drop ลงได้อย่างชัดเจนครับและหนึ่งในปัญหาหลักๆเลยนะครับที่ทำให้พวกเขาฟอร์ม drop ลงขนาดนี้ นั่นคือการขาดหายไปของกัปตันทีมอย่างเควินเดอบรอยน์ครับห้องเครื่องตัวเก่งจอมทัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับนัดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับอินเตอร์มิลานครับนัดนั้นห้องเครื่องตัวเก่งอย่างเควินเดอบรอยน์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและสุดท้ายแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีครับแมนซิตี้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่แล้วไปได้แต่ต้องแลกกับอาการบาดเจ็บของเควินเดอบรอยน์ครับห้องเครื่องตัวเก่งของทีมมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ในเกมนั้นครับได้แชมป์มาแต่เสียเดอบรอยน์ไปแต่ก็ยังว่าเลยครับนักเตะอย่างเควินเดอบรอยน์เขายอมที่จะเสียสละตัวเองทุกอย่างเพื่อให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกแก่สโมสรครับจนมาถึงฤดูกาลนี้ครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีครับเควินเดอบรอยน์ได้มีอาการบาดเจ็บจนต้องปิดเทอมยาวในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลครับในฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงทำการแข่งขันไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัดครับพวกเขามีแต้มอยู่ สามสิบสี่ แต้มและตอนนี้พวกเขารั้งในอันดับที่ ห้า ของตารางครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่านี่คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมที่ดีสุดในโลกทีมที่คว้า ห้า แชมป์เมื่อหน้าปฏิทินปี สองพันยี่สิบสาม ครับพวกเขามาตรฐานแค่นี้ไม่พอครับและหนึ่งในปัญหาที่พวกเขาต้องเจอก็คือการหาตัวแทนของเควินเดอบรอยน์ไม่ได้ครับหลังจากที่เดอบรอยน์มีอาการบาดเจ็บนะครับพวกเขาพยายามจะหามิดฟิลด์ตัวรุกคนอื่นขึ้นมาแทนเดอบรอยน์ครับไม่ว่าจะเป็นฟิลโฟเดนรวมไปถึงการถอยฮูเลียนอัลวาเรสจากการเป็นกองหน้า ลงมาเล่นเป็นตำแหน่งกึ่งกึ่ง false nine กึ่งกึ่งตัวรุกครับ แต่สุดท้ายแล้วครับ ไม่มีใครที่ตอบโจทย์ในตำแหน่งที่ขาดหายไปของเควินเดอบรอยน์ได้เลยครับ แต่ตอนนี้ครับแฟนแมนซิตี้เริ่มยิ้มได้แล้วครับ หลังจากในเกมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับได้มีภาพของเควินเดอบรอยน์ที่เริ่มกลับมาลงซ้อมกับทีมได้แล้วครับ ตัวผมเองรวมไปถึงเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ต้องรอดูแหละครับว่าหลังจากที่ซิตี้ได้เดอบรอยน์กลับมาแล้วนะครับ พวกเขาจะกลับมาเป็นทีมที่ลุ้นทุกแชมป์ที่ลงเล่น เหมือนอย่างที่พวกเขาทำได้ในปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่า เพื่อนๆขุดกระแสคิดเห็นกันยังไงล่ะครับ คิดเห็นเหมือนกันไหมล่ะครับว่าซิตี้ที่ไม่มีเดอบรอยน์ส่งผลจริงๆ คิดเห็นเหมือนกันหรือคิดเห็นไม่เหมือนกัน คอมเมนต์เข้ามาหน่อยละกันครับ แต่ตัวผมเองนะครับมีข้อสงสัยหนึ่งอย่างกับเรื่องนี้นะครับว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยมาตรฐานของพวกเขาขึ้นอยู่ที่โค้ชหรือขึ้นอยู่ที่ระบบทีม หรือขึ้นอยู่กับนักเตะอย่างเควินเดอบรอยน์ครับ